สวัสดีครับ มื้อนี้เสียงน้อยคนเลี้ยงวัวครับ จะพามาเฮ็ดข้าวเหนียวมูนครับ ข้าวเหนียวมะม่วงครับ วันอาทิตย์ครับ วันหยุดมื้อนี้ครับ มากินข้าวเหนียวมะม่วงด้วยกันครับ มาเฮ็ดข้าวเหนียวมูนนำกันครับ ติดตามได้แล้วครับ ครับ แล้วล่ะครับ มากินนำกันครับ ข้าวเหนียวมูนมะม่วงครับ ครับ แซ่บๆ นำกันครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เสียงน้อยคนเลี้ยงวัวแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อมีคลิปใหม่ๆ เสนอ มีประโยชน์และสาระให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ละครับ พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ